มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องฮือฮาไม่แพ้กันครับเจ้าพ่อเรื่องผีป๋องกพลนะฮะยอมรับว่ามีลูกแล้วครับ
ป๋อง กพลเปิดอกยอมรับเขาเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งแล้ว หลังแฟนสาวนอกวงการชื่อโอที่อยู่ด้วยกันมานับสิบปี โดยไม่ได้จัดงานแต่งงาน ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกชื่อน้องเป็ดน้ำ ซึ่งจะมีอายุครบหนึ่งขวบในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยเหตุผลที่ไม่เคยเปิดเผยถึงเรื่องครอบครัว เพราะคิดว่าทั้งลูกและภรรยาไม่ใช่คนในวงการ จนกระทั่งสาวต้นหอมศกุนตลาได้เจอหน้าลูกชายของเขา และรู้สึกเอ็นดู จึงโป๊ะแตกประกาศข่าวดีให้ทุกคนได้รู้ จนกลายเป็นข่าวป๋องซุกลูกซุกเมียเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ไม่คิดจะแต่งงานอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆคนนี้ก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วครับวันนี้เราก็มานั่งคิดว่าอุ้ยห้าสิบแล้วจะยังไงดีอะไรเงี้ยมันก็มีบางมุมที่เหงา แล้วก็บางมุมที่ อันนี้เราก็พูดกันเล่นๆนะว่าเกิดกูตายไป แล้วเกิดมึงมีผัวใหม่ยังไงอะไรเงี้ยเราคิดว่าถ้างั้นมีลูกก็คงดีมั้งอะไรเงี้ยครับซึ่งทีแรกไม่คิดว่าจะมี แต่พอมีแล้วมันก็เหมือนกับชีวิตเปลี่ยนเลยครับมันก็มีความรู้สึกว่าเรามีเป้าหมาย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าเราทำเพื่ออะไรเหมือนกัน แต่วันนี้รู้ว่าเป้าหมายเราคือเราทำเพื่อลูกก็เลยเริ่มเข้าใจว่าอ๋อทำไมพ่อแม่ถึงรักเราทำไมพ่อแม่ถึงรักลูก วันเนี้ยเราเข้าใจแล้ว เพราะเรามีสถานะเป็นพ่อแล้ว ถ้าหอมไม่ได้โพสต์ก็คงคิดว่าในใจนะครับคิดว่าไม่ได้ไม่ได้อยากบอกใคร เพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนธรรมดา น้องก็คนธรรมดา แล้วไอ้ตัวเล็กออกมามันก็มันก็มันก็คนธรรมดาอะไรเงี้ย
ส่วนเรื่องความเจ้าชู้นั้นเจ้าพ่อผีคนดังยอมรับว่าก่อนมีลูกชีวิตเขาก็แอบนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่หลังจากกลายเป็นพ่อคนน้องเป็ดน้ำทำให้ชีวิตตนเปลี่ยนไป จากที่เสร็จงานก็ไปเที่ยวต่อ แต่ตอนนี้เสร็จงานปุ๊บก็พุ่งกลับบ้านทันทีทั้งยังวางแผนจะมีเพื่อนเล่นให้กับลูกชายอีกคนเร็วๆนี้ด้วย แต่หากใช้วิธีธรรมชาติไม่เป็นผล ก็จะใช้วิธีการคัดเชื้อ เพราะตอนนี้อายุป่าเข้าไปเลขห้าแล้วล่ะค่ะ
เห็นแก้มของน้องเป็ดน้ำแล้วอยากจะหยิกจริงๆเลยนะฮะน่ารักมากๆเลยนะครับ